ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Path of Exile ทุกคนนะครับ ก็เข้าสู่เวอร์ชัน สามจุดหนึ่งเจ็ด นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการผสมหินนะครับ ดีของ Archnemesis นั่นเองนะครับ โอเค นะ เพื่อนๆน่าจะเห็นหน้าจอกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นตารางนะครับ ตารางของ Archnemesis นั่นเองนะครับ โอเค การผสมของมันนะครับ มันก็จะมีระดับ tier นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ระดับ tier เนี่ยส่วนใหญ่เราตีมอนเราจะได้เป็น tier หนึ่งมากกว่านะครับ ก็คือพวกชื่อสีดำนี่แหละนะครับ อ่าแล้วเราก็มาผสมกันน่ะผสมหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสองอะไรเงี้ยก็เหมือนเลขคณิตปกติเลยนะครับ โอเคเราเราจะผสมยังไงอะครับ ก็ ง่ายๆเลยก็ดูตารางข้างล่างเนี่ยเราอยากได้สมมติว่าเราอยากได้ currency ล้วนๆนะครับ ก็จะต้องอะไรนี้ Innocent Toss นะครับ แล้วก็ Bridge King Toss แล้วก็ Kitava Toss แล้วก็ X World X World Car Chinese Chinese เออนั่นแหละอ่านชื่อโคตรยากเลยนะครับ <laughs> ก็คือตัวเนี้ยเนี่ยนะตัวเนี้ย ตัวนี้คือ tier ห้า ผสมกับ tier ห้า นะฮะ แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็น tier นี่ไม่ใช่ tier ห้ามั้งอันนี้อยู่ประมาณนี้ เออ น่าจะเป็น tier สามเฉยๆนะครับ แล้วก็ เอ้ยใช่ป่าวะ เออ ใช่แล้วมั้ง tier สามแล้วก็สีเขียว อันนี้น่าจะเป็นตัวนี้เนาะ ก็คือ tier สองนะครับ ก็คือผสมกัน น่าจะเป็นห้าสี่สามสองปะนี่จะเป็น tier สาม เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่มั่วละนี่เป็น tier สองเอ้ย tier สาม เออเนี่ยเดี๋ยวดูเสียวเองนะครับนี่อ๋อนี่เป็น tier ห้าไอ้ tier ห้า นี่ tier สี่ก็คือดูตามสีอะไรครับอืมถ้าสีดำก็คือ tier หนึ่ง สีมันก็คล้ายๆกันเนาะ <laughs> โอเค เรามาดูวิธีการผสมกันดีกว่า ก็ เราก็ดูจากตัวข้างล่างสุดก่อนสมมติว่าเป็นกรอบเนี่ยดูกรอบนะครับ สมมติว่าเราจะทำไอ้ตัวเนี้ย เราจะทำไอ้ Innoventos เนี่ย เราก็ดูดูตัวข้างล่างก่อนก็คือนี้ เอาตัว Con Concentrator กับ Dynamo ผสมกันนะครับ มันก็จะได้นี่ Mana Mana ก็คือตัวนี้เห็นปะ นี่ตัวนี้เห็นไหมมันก็จะจับคู่กันนะครับ เสร็จแล้วก็ Mirror Mirror คืออ่า Exodus ผสมกับ Soul Conduct นะครับ มันก็จะได้เป็น Mirror Image ก็คือตัวนี้เห็นไหม แล้วก็ Solaris Tot ก็ เราก็ดูกรอบมันจะมีกรอบอยู่ก็คือตรงนี้ นี่นี่เห็นไหม นี่คือกรอบคือกรอบมันประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดูทำจากข้างล่างขึ้นข้างบนเหมือนเดิมครับนี่นี่ผสมกันได้ตัวนี้แล้วก็สามอันนี้ผสมกันได้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ผสมให้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ผสมให้ตัวนี้ เสร็จแล้วก็สองตัวเนี้ยขึ้นมาข้างบน ผสมกับตัวนี้ก็หนึ่งสองสามให้ตัวนี้ เสร็จแล้วเอาตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ขึ้นมาข้างบนเนี่ยหนึ่งสองสามเห็นไหมมันก็จะเรียงแบบนี้นะนี่คู่นี้ นี่คู่นี้ นี่คู่นี้ก็หนึ่งสองสามได้ตัวนี้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ตัวข้างบนก็เหมือนกันนะหนึ่งหนึ่งสอง สองสามสอง นี่ตืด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 อย่างเงี้ยนะตืดแล้วก็เอาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นที่เรา drop มาเป็น tier หนึ่ง มันก็จะเป็น empower minion นะครับแล้วก็ หนึ่งสองสามจริงก็คือตรงนี้แหละ เนี่ย เขาแค่ย้ายมาให้มันดูง่ายๆเฉยก็คือเป็นแถวนี้หนึ่งสองสามเห็นไหม แล้วก็เอามาใส่เสาแล้วก็ตีมอนมันก็ได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ แค่นี้เราก็จะได้ แล้วเราก็เอาหนึ่งสองสามสี่นะเห็นไหม หนึ่งสองสามสี่เนี่ย มากลับกันก็เป็นอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ตรงนี้แทนก็คืออันเดียวกันแหละครับ แนวตั้งนี้กับแนวนอนตรงนี้ก็คืออันเดียวกันนะครับ เขาแค่เรียงให้มันดูง่ายเฉยนะครับแล้วก็เอามาผสมกันสี่เสาสี่ช่อง มันก็ได้ตัวนี้ออกมานั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ผมอยู่ในเกมมาเดี๋ยวผมจะลองสาธิตไอตัวนี้ให้ดูผมเหมือนจะเตรียมไว้นะ
When I'm ready and not before.
จริงๆตะกี้ผมก็ตีให้แหละหนึ่งตัว <laughs> แต่มันอัดคลิปผิดนะครับ อันนี้ก็บั๊กนะจริงๆอ่ะเนี่ยผมกดไปแล้วมันบั๊กมันขึ้นมาเฉย เกมก็ไม่แก้นะ เดี๋ยวไปหาเสาก่อนครับนี่มันมีเสาอยู่ตะกี้ผมสาธิตไปแล้วแหละมันเนี่ยผมสาธิตตัวนี้เว้ย Flame Weaver กับ Haste ผสมกันนะครับ ก็คือตัวนี้นะ Flame Weaver กับ Haste ผสมกันเนี่ยตีแล้วมันจะได้ Flame Strider นะครับ Flame Strider เอ่อ Flame L A M E นี่ไอตัวนี้มานะครับ Flame Strider อ่าเดี๋ยวผมสาธิตให้นะครับ จริงๆไอ้พวกเรืองแสงเนี่ยมันคือสามารถใส่แล้วก็จะสามารถผสมกันได้ไอ้ที่เรืองแสงคือสามารถผสมกันได้นั่นเองถ้าเราใส่ไปแล้วมันมีโอกาสที่จะผสมกันได้ถ้าเราไม่รู้สูตรเราก็ใส่มั่วๆไปนะครับเดี๋ยวมันก็ถ้ามันถูกสูตรเดี๋ยวมันก็ได้สักตัวหนึ่งออกมาแต่เรา ไม่ใส่มั่วดีกว่าเดี๋ยวมันจะไม่ตามผลลัพธ์ที่เราต้องการนะครับสมมติว่าผมจะลองอ่า ตัวนี้นะมันจะมี overcharge กับ กับอะไรเนี่ย bomb bombardier bombardier สักอย่างนะครับ มันอยู่ตรงไหนวะนี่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  อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ตรงไหนวะ bombardier อืมนี่นี่ จะได้ necromancer นะครับ เอ๊ะเดี๋ยวเราใช้เหรอวะอ๋อเราใช้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เราต้องใช้นะครับสมมติว่าผมจะทำตัวนี้นะเป็น currency คือตัวนี้ ก็คือ เอ่อจริงๆก็คล้ายๆกันแหละเออเดี๋ยวเราจะดูตรงนี้แล้วกันเนาะง่ายดีก็คือมันจะใช้นี่ Bombardier กับ Overcharge เอามาผสมกันก็จะได้เป็น Necromancer นั่นเองครับอ่ะมาลองกันว่าจะได้จริงไหม นะครับ ก็ใส่ Bombardier ไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ตี monster นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมอนตีแรงมอนตีแรงโอ้ยโอ้ยมอนตีแรง ไม่ใช่ว่าตายหน้าคลิปนะไฮนะ <laughs> โอเคของอะไรตกไม่มีอะไรดีฮะกลับไปดีกว่า โอเคเราก็วิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็วิ่งไปเจอสาวแล้วนะครับ ตอนแรกเราจะไม่ได้เราต้องผสมให้อีกอันหนึ่งก่อนเห็นไหมเห็นไหมมีแสงเห็นไหมเออแสงว่ามันผสมได้เห็นเปล่าเออมันเจ๋งเลยเว้ยตอนแรกผมก็งงว่าไอ้แสงมันคืออะไร จริงๆมันก็คือการผสมมันเองนะครับถ้าเราใส่ตัวเนี้ยมันก็จะ มีผลลัพธ์ออกมานั่นเองนะครับว่าจะเป็น Necromancer นั่นเองที่เราดูตามสูตรนะก็คือตัวนี้แหละ อันนี้ผสมกับอันนี้ได้เป็น Necromancer นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองตีนะครับ คือใส่สี่อันเนี่ยมันจะมอนจะโหดหน่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวกดปั๊บไปก่อนเผื่อตาย <laughs> วิ่ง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 เอ้ยเอ้ยแลกแลก คอมผมกลางนะครับใช้การ์ดจออะไรวะ จี ที เอ็กซ์ เก้าห้าศูนย์ โอ้โหโคตรเก่า จะก็อยากซื้อการ์ดจอใหม่แต่มันก็แพงแพง นี่เราก็ได้แล้ว Necromancer ใช่ไหมโอเคเห็นเป้า ก็ประมาณนี้นะครับ การผสม
When I'm ready
ไอเทม นั่นเองนะครับ
and not before.
เนี่ยเสร็จแล้วเราก็เนี่ยทำเลยหนึ่ง สองเนี่ยแล้วก็ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วเมื่อเราได้ครบทั้งสี่อันนะหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยแล้วเราก็ใส่เรียงเลย อันนี้ไอ้ข้างล่างเนี่ยต้องใส่เรียงนะ ก็ใส่ Inventus ก่อนนะครับมันจะได้ สามอันเสร็จแล้วก็ใส่ตรงนี้มันก็จะคูณหก แล้วก็ใส่ตรงนี้มันก็เหมือนจะเป็น double มา double ก็เป็นหกคูณสอง ใช่ไหมก็เป็น สิบสองใช่ไหมแล้วก็ตัวมันเองอีกสองก็เป็นสิบสี่ แล้วอันนี้เหมือนจะเป็นสี่ สี่ไทป์ ก็คือบวกสี่ สี่คูณสองก็เป็นแปด แปดบวกสิบสี่ก็เป็นยี่สิบสอง อันนี้หลายคนอาจจะงงเนาะเดี๋ยวผมจะอธิบายคลิปหน้าแล้วกันนะครับ โอเคก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะก็จะอธิบายการผสมหิน นั่นเองนะครับเตรียมตัวเข้าไปสู่ในการที่เราจะรวยนั่นเองนะคือตรงนี้ <laughs> โอเคก็ ถ้าใครงงก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไอ้ Google Doc เนี่ยไว้ใต้คลิปนะครับอันนี้เป็นของฝรั่งนะ ให้เครดิตนี่เขามีเครดิตของตัวเองด้วยนะครับ ก็ให้เครดิตเขาไปนะครับ โอเคครับก็ขอบคุณที่คน ที่เข้ามาดูด้วยนะครับโอเคครับบ๊ายบายนะครับ
ななせんななひゃくななじゅうななちょうななせんななひゃくななじゅうななおくななせんななひゃくななじゅうななまんななせんななひゃくななじゅう。